สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ตาลก็จะมารีวิวสกุชชี่กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นสกุชชี่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ในแบรนด์ Kiibru นะคะ ที่พี่ตาลเเห็นแล้วก็อยากได้นะคะ แล้วก็อยากเอามารีวิวให้น้องๆดูนะคะ เป็น เค้กนะคะ อันนี้เป็นเค้กจัมโบ้เลยนะคะ สีขาวนะคะ มีมีสตรอเบอรี่ข้างบนด้วย น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็บอกเลยว่า แบรนด์นี้นะคะมีความ slow มากๆเลย พี่ตาลเคยรีวิวไปบางชิ้นแล้วนะคะสำหรับแบรนด์ Kiibru นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งชิ้นที่พี่ตาลอะเห็นแล้วก็ อยากเล่นมากๆเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วยนะเป็นจัมโบ้เค้กเลยนะคะอืม อะไรจะน่ารักขนาดนี้เนี่ยสำหรับสตรอเบอรี่เค้กของ Kiibru นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความ slow ของเขากัน ชิ้นนี้แกะออกมาได้นะ ตรงนี้มันมีที่ล็อกล็อกเปิดออกมาได้นะ ไม่ต้องฉีกถุงนะ อันนี้เดี๋ยวพี่ตาลแกะออกมาแล้วก็บีบให้น้องๆดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า ว่า เค้กชิ้นนี้มันจะ slow แค่ไหน น่ารักด้วยนะคะสำหรับสตรอเบอรี่เค้กนะคะของ Kiibru เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูกันเลย นี่นะคะก็คือสตรอเบอรี่เค้กนะคะของ Kiibru ที่พี่ตาลจะมารีวิวให้น้องๆดูในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซองของเขาก่อนเลยนะคะ นี่ แพ็กเกจของเขานะคะ ด้านหนึ่งจะมีบอกนะคะ เป็นคำเตือนนะในการเล่นสกุชชี่นะคะ ต่างๆ แนะนำว่าประมาณว่าอันนี้ไม่ใช่ของที่ทานได้นะคะ เป็น นะเป็นของเล่นนะคะ แล้วก็ เด็กอายุต่ำกว่า หก ปีนี้ไม่แนะนำให้เล่นนะคะ เพราะอาจจะทานเข้าไปได้เนาะเพราะมันก็สมจริงมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมเขาจะบอกไว้เลยว่าห้ามทานเลยนะคะ แต่มันสวยมากเลยนะ ดูอย่างนี้แล้วอ่ะ เห็นแล้วก็แบบน่าทานเหมือนกัน <laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อของเขาเลย Tinted Strawberry Cake นะคะ Kiibru นี่สกุชชี่นะคะ ด้านนี้ก็จะบอกเอาไว้ เดี๋ยวยังไงแกะก็เลยดีกว่านะ ตรงนี้มันเป็น ตัวล็อกอะแกะได้อยู่เนาะ แกะได้นะ น่าจะแกะได้ แน่ ไม่แกะได้ ชิ้นนี้ได้เห็นกันใกล้ๆเลยนะ พี่ตาลเอาออกมาก่อน มันชิ้นใหญ่มากนะ โอ้โห จับแบบนี้ก็นุ่มนิ่มไปหมดแล้วนะ แกะออกมาแล้วนะ หูนุ่มนิ่มมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเป็นเหมือนเนื้อขนมปังนะ ถ้าเรานึกถึงเค้กจริงๆนะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชั้นของสตรอเบอรี่นะ ครีมตรงนี้สีขาวเลย ชั้นนี้ก็จะเป็นเหลืองครีมเหมือนกัน ข้างบนจะเป็นเหมือนวิปครีมเนี่ยที่แต่งหน้าเค้กนะตรงเนี้ย อุ้ยนุ่มมาก นี่เจ้าสตรอเบอรี่สีแดงสดสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆกัน เป็นเค้กหั่นชิ้นหนึ่งนะ เป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะ ดู งานเขาก็โอเคเลยนะพี่ตาลว่าน่าสะสมน่าซื้อมาเล่นมากๆเลยราคาก็ไม่แรงนะ เป็นราคาที่แบบจับต้องได้กันเลยทีเดียว นี่ เดี๋ยวเรามาบีบดู สโลว์ไหม สโลว์มากเลย นุ่มมากๆนะคะ นุ่มมือมากเลยนะ บีบให้ดูอีกด้านหนึ่งนะ ดู นุ่มสโลว์มาก พี่ตาลบีบตรงตัวสตรอเบอรี่ให้ดูอีกทีนะ ป๊าบ เห็นไหมนุ่มมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวบีบตรงวิปครีม คือดีอ่ะ <laughs> แต่ไออันที่แล้วพี่ตาลว่าสโลว์กว่านะ ไอตัว โคน โคนจัมโบ้อะ อันนี้จะคือรูปเร็วนิดนึง แต่มันก็นุ่มนะ เฮ้ย กลิ่นหอมอ่ะ กลิ่นเหมือน เค้กเหรอ อืม กลิ่นน่าจะเป็นเหมือนเหมือนขนมปังอ่ะ นุ่มมากเลยนะคะ อ่ะ พี่ตาลก็เอามารีวิวให้น้องๆดูกันนะคะว่าสกุชชี่อันเนี้ยมันก็ สโลว์มากแค่ไหนนะคะ แล้วก็เออน่าเล่นแค่ไหน น้องๆก็เอาไปไว้ตัดสินใจในการซื้อนะคะ ถ้าใครที่แบบเออชอบหรือว่าสะสมพวกสกุชชี่นะคะ ลองแบรนด์นี้ดูก็โอเคนะ ราคาไม่แรงนะ โคนจัมโบ้อะสโลว์กว่านะ เมื่อเทียบกันแล้ว สำหรับแบรนด์เดียวกันนะ แต่ว่ามันคนละรุ่นกันแค่นั้น สโลใช้ได้เลยนะคะสำหรับสตรอเบอรี่เค้กนะคะของ Kiibru ชิ้นนี้นะคะ รูปร่างก็สวยน่าซื้อมาเล่นน่าซื้อมาสะสมมากๆเลยนะคะ อืมตัวสตรอเบอรี่นี่ก็สโลนะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตันก็มารีวิวเจ้าสตรอเบอรี่เค้กนะคะของ Kiibru ให้ดูนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นถึงความ slow นะคะแล้วก็นุ่มน่าบีบแค่ไหนนะคะราคาก็ไม่แพงนะคะจับต้องได้กันเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เนาะที่น่าเล่นมากๆเลยพี่ตาลเห็นแล้วก็โอเคโหชิ้นใหญ่จัมโบ้เลยนะสตรอเบอรี่เค้กนี่ สวยมากๆเลยนะ อันนี้ก็แบบแดงแป๊ดเลย สโลจริงๆนะดูสโล นุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็ชิ้นงานเขาก็โอเคมากดูนะคะ หอมนะ หอมเหมือนขนมปังเลยนี่ แต่ถ้าเทียบกับตัวโคนจัมโบ้นะโคนจัมโบ้จะสโลกว่านี้หน่อยนึงนะ อันนี้จะคืนรูปเร็วกว่าแต่ว่านุ่มมาก รูปร่างก็สวยนะคะน่าเล่นมากๆเลย ยังไงคลิปนี้พี่แตนก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับการรีวิวสกุชชี่ของพี่แตนนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าพี่แตนมีตัวไหนมารีวิวให้ดูกันอีกนะคะ เค้กชิ้นนี้ก็โอเคนะ Kiibru สโล น่าเล่นมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นี่จิ้มเล่นเลย นุ่มมากๆอืม ดู